เซนเลส โซน ซีโรว์ X Pacamara ใครที่อยากได้ของน่ารักสุด limited แบบนี้ เพียงแค่ซื้อเครื่องดื่มจากทางร้าน Pacamara ชุดเริ่มต้นราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็จะได้เครื่องดื่ม collab สูตรพิเศษ ที่มีให้เลือกระหว่างบิสกิตมอคค่ากับ Refreshing Your Day และยังได้บัตรขูดที่เราสามารถไปแลกไอเทมในเกมได้ด้วยนะ ต่อมาเป็นเซต A ที่เราจะได้สุ่มพวงกุญแจ และบัตรไอเทม limited ที่พอแลกในเกมแล้วจะได้เป็นโปรไฟล์ ของสะสมนามบัตรและไอเทมพลังกาย เงินนิดหน่อยแล้วก็ของไว้อัพตัวละคร เซต B น้ำสองแก้วแล้วก็ standee ของจริงบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็ถุงกระดาษ เซต C เอาใจใส่ดริปกาแฟ ที่ หนึ่ง กล่องข้างในจะมีอยู่ ห้า ซอง แล้วก็เซตสุดท้ายเซต D น้ำสองแก้ว และก็ถุงผ้าลายอาจารย์ยี่สวน สนใจอยากได้ของน่ารักน่ารัก limited แบบนี้ สามารถดูสาขาที่ร่วมรายการได้ทางเพจ Pacamara และก็เอาใจสายถ่ายรูป เพราะมีสาขาที่แต่งเป็นธีมเกมเซนเลสระยะเวลากิจกรรมจะอยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม อย่ามัวแต่รอช้ากันล่ะ สินค้า collab มีจำนวนจำกัด เดี๋ยวช้าหมดอดได้นะ